ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ
โอเคทั้งเช็คอินแล้วก็ทั้งถ่ายรูปให้ด้วยใครไม่รับเลย
เข้าชมงานแข่งลาบนะครับ มหกรรมแข่งลาบนะครับครั้งที่ 2 เปิ้นจัดงานนะครับที่เซ็นทรัล
อันนี้ หรือว่าเอาน้องคนนี้ อ๋อหลับอยู่
จังหวัดลำปางนะครับ
ไม่เอา
ณ ลานฮักยูนะครับ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการด้านหลังผมนี่เลย ครับผม
นิยมไทย
นิยมไทยนะครับครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปดูงานนะครับ ด้านในเลยครับ สนุกสนานม่วนงานสันเล้าแน่นอนครับผม
ครับผม
แต่ละร้านค้าพ่อครัวแม่ครัวแต่ละท่าน แก้มแดงนะฮะแก้มแดงเลยเพราะอะไรเพราะว่าผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนิยมไทยของเรานั้นอร่อยมากๆเลยนะฮะใครที่อยากจะดื่มนิยมไทยบอกเลยครับการดื่มนิยมไทยของท่านมีความหมายของแต่ละร้านค้าเพราะเครื่องดื่มนิยมไทยของเรานะครับมีจำหน่ายสองรูปแบบ
ครับผม ครับ ครับผมมาเลย นี่ก็ยังมีนะครับ
รูปแบบแรกครับนั่นคือนิยมไทยแบบ bucket ครับก็จะมีเครื่องดื่มนิยมไทยหนึ่งขวดผสมกับน้ำดื่มที่คุณต้องการครับน้ำเครื่องของกับบาร์เทนเดอร์นะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ ฟังใจไหม ครับผมยังไม่เอา นี่เลยครับ
คุณได้บอกเขาผมรสชาตินี้นะครับนะครับ
ลาบลำปาง
เขาเรียกว่า เหรียญโม่
นี่ที่ไหนครับ
ก็กินแบบนิยมไทย
ลาบลำปางอย่างครับ
ถังแช่ครับถังแช่นะครับถังละ
อ๋อลาบปากบืน
240 บาทครับคุณจะได้เครื่องดื่มนิยมไทย
อ๋อครับผมแหมบืนจะมาจิมเด้อ
3 ขวดแล้วก็
ครับผม
น่ารักน่ารักด้วยนะเอาแต่เขาจะแช่เย็นๆนะให้เรานะครับเมื่อคุณซื้อมาแล้วนะคุณก็จะได้เหรียญโหวตอีก3เหรียญเพราะฉะนั้น140
ครับผมขอบคุณครับ ครับ
บาทจะได้รับเหรียญโหวต 1 เหรียญ240
มาเลยนี่เลยครับ
บาทได้รับเหรียญโหวต3 เหรียญเหรียญโหวตครับเอาไปให้กับทุกๆร้านลาบที่เรามาให้ทุกท่านได้ชิมกัน
ลาบจะไปเดือด ลาบจะไปเดือดเนอะ ครับผม นี่เลยครับ
จิมโอ
ลาบไปอย่างอ่านครับลุงชัย
ชิมได้เลยเอ๊ะร้านนี้อร่อยเราก็เอาเหรียญเรา
ลาบ ลาบอย่างเหรอลาบโกเปี๊ยะ
นี่ครับ
ครับผมนี่โอ้โห สุดยอดเนอะ
สูงสุดจะได้รับคำ
ครับผม ความเหนียวเหนียวนึก ครับผมได้โอเคครับผม
เรามีรางวัลให้สำหรับไหนที่มีคะแนนโหวตสูงสุดนะครับแล้วก็ในแต่ละ
ครับผม
วันนี้การแข่งขันครับ รองชนะเลิศอันดับ2
สุดยอดครับผม
2,000 บาทและ
ครับผมได้เลย
อีกหลายรางวัล
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่อหยอดครับ
อันนี้ชื่อร้านอย่างครับ
ก็ยังเหมือน ถึงบ้านแน่นอน
ลาบมันดิบ
ซึ่งปีนี้มีหลากหลายร้านค้านะครับเห็นพี่น้อง
ดูนะครับ
จากจังหวัดเชียงใหม่ก็มา
ลาบเหนียวงาน
ร้านลาบจากสารภีอยู่ตรงไหนเอ่ย
ครับผมแหมบึ้นจะมาจิมครับ ครับดีครับครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
แล้วก็ แล้วก็ผมไม่รู้นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม ลาบโยยอง
เป็นยองเด้อ
อ๋อครับผม
ยองใส่กัน
ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศในงานแข่งลาบนะครับสำหรับ ค่ำนี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ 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 นี่เลย อ่าน ร้าน
ข้าวแกงเหนือ
ข้าวแกงเหนือ ข้าวแกงเหนือแล้วยังมีลาบ เอ้า งงอ่ะ
เมื่อก่อนลาบเหนือก็ได้เอาป่ะ
ได้ ครับผม เอา ดู อ่าน ลุงชัยอ่าน ชื่อร้าน อ่านบ่ออกครับละ อ่าน
ไอ้กินยังมา
ลาบมีเหรอ มิควรคั่ว หมายความว่าต้องหักเลียดดิบอย่างเดียว
แม่
ห้ามเอาคั่ว ครับ ได้ครับ ลุงชัยมาถ่ายรูปหน้าร้านครับ หมูเจ๊เพ็ญเด้อ อันนี้ดังดีขนาดต้องครับเนาะ เข้าท่าขนาดเด้อ ครับผม ได้ครับ อันนี้เลยสารภี ลาบสารภี ลาบส้มสุย บ่ใจ้เนอะ ตะกี้บ่ใจ้เนอะ เป็นลาบส้มสุกสารภีครับ นี่มีหื้อจิม โอะโอะเนอะ จิมแหละ นี่สารภีบ้านเฮาครับ เดินทางมาไกลขนาดเนอะ ร้านนี้มีชื่อเสียงในสารภีครับ ฝากติดตามตัวเองครับผม เอา อ่านร้านอย่างครับ ชื่อ เดี๋ยว
ลาบลำปาง
อ๋อ ครับ
คิงมาหานะ คิงอ่านจ้างออก
เอาภาษาอังกฤษอะหยัง อ่านว่าใหญ่
ก็มันก็เหมือนเดียวกันเนี่ย
อ๋อ ครับผม เรียบร้อย ลุงชัยลาบเรียบร้อยแล้วครับ กินได้เลย โดยไม่ต้องปรุง กินแบบบ่ปรุงได้เหรอ
แต่ที่นี่มากิน
อ๋อ กินไม่ได้เด้อครับ แหมเดียวก็มาจิมนะครับเนี่ย ครับ ครับผม สวัสดีครับ ลาบปูเหลิมเนอะ
ลาบปูเหลิมดาวเทียมครับ
โอ้
มีดาวเทียมด้วยนะ
มีดาวเทียมด้วย
มี แต่ร้านนี้มีดี
อ๋อ ครับผม ของจริง ครับผม ลาบควายนี่ต้องเป็นอย่างเดียวเนาะ ครับ
ตะเกียบพี่
เอาอันนี้ลองเอาอีกคำมา ลองเอาอีกคำ
ป้อน ป้อน ป้อน
มาลองเอาอีกคำมา เดี๋ยวลองเอาอีกคำ อันไหนได้นี่ครับ ครับผม
อยากจะอร่อยนะ พร้อมกับเครื่องดื่มเย็นๆ
นี่สูตรอีสาน สูตรเรา ลำลำ เอาเก้าอี้มา ต้องไปไหนละ มา
มา เอาเก้าอี้มา กินนั่งเนี่ย กินนี่หมด
กูเล่มด่านปะ ครับผม ครับ ห้องอุ่นบ้านใต้นะครับ นี่ทีมแข่งขันนะครับ มาอยู่ครบเนอะ เหนียวน้องๆ เนอะ ครับ เขาจิ้มอยู่ครับหมอ จิ้มได้หรือยัง
จิ้มแห้ ยังเปิ้นยังบ่ได้ปรุงอะไรอยู่สักอย่าง นี่
นี่เหรอ
ลงไหนจ๊ะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้มีได้ทั้งหมด0ไลค์นะคะ
ชิมก่อนนะครับ
อ่ะ1ไลค์ท้วนเอาไป พอเท่าไหร่2เคสเนาะ
อร่อยลำผม
เดี๋ยวเมื่อกี้ bye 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 แล้ว
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูบรรยากาศนะครับยามค่ำคืนนะครับ
bye bye พี่โอ๊คครั้งที่ 1พี่โอ๊คครั้งที่
ที่ลานฮักยูนะครับ
2 0 9 6 6 7 4 7 6 0 จุด
ไปดูเลย ไปแวะทักทายพี่น้อง FC ชาวจังหวัดลำปางด้วยกันครับผมไปเลย
ลูกเดียวนี้มาเอาเข้าใจเนาะลูกเดียวฟังแล้วเราจะเอาเข้าใจเรียบร้อยได้เลยเพราะว่าพี่โต้เสียใจตั้ง 99 นะครับ
ครับผมหัน
และผ่านไป
ไปทางใดดีอ้าว
ต่อ ในมือเหมือนกันหมดเลย
ครับผมเอาสวัสดีครับ
พี่จ้อครับพี่จ้อ
ครับ
พี่จ้อโต๊ะหมายเลขโทรศัพท์ 09878916 จุด
ขอถ่ายรูปไป เอานอนเอานอน
มามีไหมครับ
พี่จ้ออยู่ไหมคะพี่จ้อ
พี่จ้อพี่จ้อครั้งที่1พี่จ้อครั้งที่2
เอาพี่จ้อ เมาหรือยัง
วันนี้เราร้องเพลง
มา
แล้วพลังไปหรอกครับ
ครับผม
อีกหนึ่งรางวัล อีกหนึ่งรางวัล
ครับผมมาเลยนั่น
เสนอ
แต่กี้จำได้เนอะหัวสีฟ้านี่นะ
มา พี่โอ
แล้วหัวสีฟ้าที่แต่กี้ถ่ายกำละ
เอาได้ไปแล้วพี่โอสัญชัยแน่นอนเลยใช่ไหมพี่โอสัญชัย 08665433 จุดๆใช่ไหม
ครับผมถ่ายรูปครับ
พี่ลินพี่ลินครั้งที่1พี่ลินครั้งที่2และพี่ลินครั้งที่3โอเคไม่จับละเรามอบให้กับคนที่
อ๋อครับผม ครับผมได้ อยู่ไปกำมาเถอะ
อยู่ในงาน
ไปกำเพื่อนแฟนเพื่อนเนี่ย
ถ่ายรูปเช็คอิน
ผู้บอกมาได้ห้ามกำเพื่อนแฟนเพื่อนมี
ในช่องทางไหนก็ได้ Facebook Twitter Instagram
อยู่ก็เลยหนูละ3 ทุ่ม
มา
ถือว่ากลิ่นแบบกลิ่นปกติ
ครับผม
มาคุณแม่
เอาสวัสดีครับได้ครับได้ครับ
นิยมไทย รับไปเรื่องเลยค่ะกระเป๋าหรือ กระติก
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ครับโอ้โหตรงไหนนะของคนสันซ้ายอ๋อสันซ้าย
อยู่ตรงนี้นะคะเดินออกมารับรางวัลได้เลย
ร้านของกินมีสปะอย่างนะครับเลือกกินได้
ของที่หลัง มาคนต่อมามาเลยมาใครเช็คอินถ่ายรูปไปเช็คอินว่าอยู่ในงานของเราวันนี้รับไปเลยให้เลือกระหว่างกระเป๋ากับกระติกน้ำมาเลย
เลือกกินกันได้เลยนะครับ ครับผมอันนี้ไส้ย่างเดี๋ยวกี้ผมหวดไปละ หวดไปละซื้อไปละครับ ไทยผมได้
พี่น้องร้านค้าก็ได้พี่น้องที่ดื่มกินที่นี่ก็ได้เรียนเชิญเลยครับมาเลยมาได้ไปทีเลยครับมีหนึ่งท่านใส่เสื้อสีดำกำลังวิ่งมาและถือโทรศัพท์มาปรากฏไหม
เอาที่ไหนมา ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ได้ครับยินดีครับ
ใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แดงเลยใจแดงเลย
ได้รูปได้มา
อ่ะ แบบนี้ครับแบบนี้ครับถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลยครับ
มาเลยพี่อยู่กลาง โอเคครับผม
เราเป็นผู้ชายแล้วใช่ คุณเฮียตีหมายเลข0
ครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับผมอันนี้ผมมักได้เนาะ
ผมมักครับติดตัวตลอด
เลมอนแบนทำไมถึงเป็นเลมอนแบนเพราะเราไม่ได้พูด
ว่าลุงชัยคิดอะไรอยู่
สวัสดีครับกลับมาดีด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มานึกบ่ฝันเลยนะครับ ลาบเจียงใหม่นะครับ สร้างชื่อเสียงนะครับ มาสร้างชื่อเสียงนะครับ ที่จังหวัดลำปางนะครับ ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ มี 30 ทีมนะครับ นักขนาด แต่คนสารภีนะครับ ได้ที่ 2 แทบจะบ่น่าเชื่อเลยเนาะ อันนี้ดีใจนะครับ กับคนสารภีนะครับ ถ้าอยากกินลาบลำนะครับ ผมบอกได้กำเดียว ลาบส้มสุกสารภี บ่ต้องอู้นัก มันเจ็บคอ โอเคครับผม ครับ ครับผม